ถ้าถ้าออกก็ต้องออกมาตรงนี้ผมผมให้หยุดข้างหลังนะ
ชาวบ้านก็เห็นอันนี้โผล่มาเอง
รถตึกโลยเพอพอง
หกเมียนะแม่
เต้าองเคยเฮ้ย จำยึงตัวใบไตร
อันนี้ไม่เอา
สีสีทะเล
มือไม้ท่านค่ะ
เป็นกลันที่ขวดเป็นกลัน
กลัน
ภาษาไทยครับกลันเอาเอิร์ธ
กลัดเอาอัน ใหญ่ๆในเปล โยอังสะโมมุกจองจะน้องเอง
มือเตรียมหลับนี้
เสียงมันก็เจ็บเยอะ เสียง
ลวกมากินมา
ตัวขึ้นไปเรื่อยๆนะ
สรินนิว
สร้างขึ้นไปเรื่อยๆข้างบน
ธรรมชาติเลย
ตัวเงินมาคือเล็กเบิร์นะ
ห้า ห้านั่นแหละ
ห้าแล้วก็เลขหก
ห้าหกบอก
ห้าไหนหกอยู่ไหน
เจ๊เคยแต่หน่วยจะ
หกอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
เนี่ยชัดเลยเนาะตัว
เนี่ยห้าห้าห้าก็ได้เก้าก็ได้นะเนี่ยได้สองตัวอ่า
เออสวยจน
เมื่อวานเห็นแต่วัน
หนูไม่อยากดูหวยด้วย
ใช่
หลวงปู่เนาะ
ใช่ครับ
นี่ตรงไหน
ใบอ่านด้วยเด้อ
ไปดูต้นไม้นี่นะ
ไปถ่ายตรง
เกิดเป็นธรรมชาติ
ครับสวัสดีครับ โม่ไม่เรามาเจอ
ตัวเฮ็ด
ลงค่าโปรดลูกหลานแถวนี้ก็ขอให้เจอขอให้นั่นทุกคนให้มีโชคมีลาภทุกคนเด้อ เพราะว่าลูกหลานแถวนี้ ไม่ได้เอาน้ำมาเนาะ บ้านนี้เขาเรียกบ้านโคกกลัน
มือเดิมนี่
เดิมก็เดิมกลัน
มันแข็ง
รถผม
นี่ลินลินลองใช้นี่สมาร์ทเลยลิน ไอ้เป็นยอดลาตั้งแต่แรกเลยนะ
ขี่รถ
สองก็ได้เจ็ดก็ได้ สี่สองสี่เจ็ด
สี่สองสี่เจ็ด
เน้นเน้น
เฮงว่างใครเห็นอะไรบ้างคนบ้านเราได้แท้ทำไมเรา หิวนั่งกินข้าวอยู่
มันก็มันก็ชัดอ่ะ ชัดอยู่อ่ะ
อันนี้มีหนึ่งสี่
เคย
ธรรมดาเนาะอะไร
เป็นจอมปลวกธรรมดาพอมาเห็นก็เป็นรูป เป็นรูปเป็นร่างเนาะของเหมือนคล้าย ๆ พระพุทธรูปหรือไม่ก็ เอ่ออะไรนะ
เออใช่ใช่ใช่เหมือนเหมือนหลวงพ่อเมยมากเลยเออ
เหรอ
จ้าจ้า
เลขหลวงพ่อ
เหมือน
มามาแล้วเห็นอะไรบ้างพี่
คะ
เห็นเลขเห็นอะไรไหม
เห็นค่ะเห็น
สี่สองสี่เจ็ดค่ะ
ห้าหกสี่ห้าค่ะ ที่แน่
เอามาจากไหนครับเนี่ย
ๆอยู่อยู่ทมอเนี่ยแหละค่ะ อยู่แถวนี้แหละค่ะ
อัศจรรย์ไหมครับ
อัศจรรย์ค่ะ
คิดว่า
เกิดมาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเพิ่ง
คิดว่าจอมปลวก
เห็น เป็นครั้งแรกค่ะ
ตามที่เห็นแล้วนี่ว่าน่าจะขึ้นมาเองหรือว่าเป็นอะไรคุณดู
คิดว่าขึ้นมาเองค่ะ ดูแล้วดูจากลักษณะแล้วเนี่ย น่าจะขึ้นมาเองค่ะ โดยธรรมชาติสร้างมาค่ะ มันปาฏิหาริย์มากค่ะ
ห้าเจ็ดเจ็ดห้า
จ้ะ
เจ็ดสองสองเจ็ด
โอ้เคยเห็นสามวันสี่วันนี่แหละผม พวกผู้หญิงก็หาฟืนหาเห็ดก็เห็นแต่เด็กเล็กเออเป็นเป็นกอเกิด
เป็นอย่างนี้เลย
กลับมันมาแต่แต่เล็กมันรู้เป็นยังไงอ่ะ แต่ผมมาเห็นโตแล้วก็เป็นเป็นรูปพุทธรูปนะแต่ผมเข้าป่ามาสามสิบกว่าปีแล้ว แต่ผมไม่เคยสังเกตดูแต่ฟืนไม้ตายอะไร ผมก็ตัดทำฟืนแต่ผู้หญิงก็เห็นว่าเห็นก็เห็นอยู่
อย่างนี้เลย
เนี่ยแต่นั้นไม้รอบปวกนี่แหละนี่ก็ตัดไว้คนมาก็ตัดให้โล่งดูให้เห็นให้ชัดเนี่ย
อยู่เกลี้ยงเกลี้ยงอย่างนี้เอง
อย่างนี้เลยแต่นี้เขาเอาแป้งมารูปอะไร แต่ก่อนมันสำริดสีดำ
มัน มันไม่ได้ขึ้นปลวกดินธรรมดานะ
ในหน้าตาคอนเหมือนหินอ่อนอ่ะดูก็มาเห็นก็ดูเหมือนอย่างผมพูดไหม
ลุงเพิ่งเห็นใช่ไหม
มหัศจรรย์